ช่วงนี้แอมเจอปัญหานี้เยอะมากเวลาที่ลูกค้าเข้ามาปรึกษาค่ะ ลองทำ Marketing Plan กันเองแล้วไปไม่รอด ใช้ AI ด้วยเหมือนกันนะ ทำไมมันไม่ได้เหมือนเอเจนซี่เหมือน consult ที่เคยทำมา เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันทั้งๆที่เราก็มีข้อมูลเหมือนกันอยู่ในมือถูกไหมคะ 1 อันดับแรกเลยค่ะ วันนี้ต้องรู้ก่อนนะว่าจะต้อง prompt อะไร วันนี้ก็จะต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นใครเราต้องการอะไร คนที่ทำ Marketing Plan ได้ดีและทำได้เก่งมุมมองแอมอะค่ะ ต้องอ่าน Data ได้เฉียบมาก ๆ เลย วันนี้คุณมี Data ย้อนหลังเพื่อเอามาทำ Marketing Plan เพื่อมาทำ Summary ทั้งหมดเป็นระยะเวลากี่ปี แล้วแผนที่จะไปข้างหน้าชัดแค่ไหน คุณวาง long term หรือคุณวาง short term แอมว่ามันไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เรามี AI เรามีแหล่งข้อมูลความรู้อยู่ในมือทั้งหมดแล้ว เราก็แค่ 1 เข้าใจ รู้ชัดทิศทางที่เราจะไป วางแผนกับวางงาน process ให้ดี แล้วก็ลุยได้เลยเร่ง speed เต็มที่ให้เลย แต่หลาย ๆ คนที่มีปัญหาก็เพราะว่าใช้ของที่เรามีไม่เป็นนั่นเองค่ะ เหมือนวันนี้ถ้าเรามีรถสักคันหนึ่ง สมมติว่า เราขับเบนซ์มาทั้งชีวิตอะใช่ไหมเราขับเบนซ์มาทั้งชีวิตเลย ถ้าวันนี้เราจะไปขับเฟอร์รารี่เอ้ยวิธีขับมันต่างกันหรือเปล่าใช่ไหมคะ แต่เราทุกคนก็ขับเฟอร์รารี่ได้ถูกไหมเราแค่รู้ว่าเฟอร์รารี่มันขับยังไงล่ะ แค่นั้นเองทุกอย่างก็ต้อง learn ค่ะ วันนี้ก็แค่ต้องมาคุยกับตัวเองว่าเรา learn พอแล้วหรือยังที่เราจะทำหรือเรามีเวลาพอไหมที่เราจะ learn แล้วเอามาใช้ วันนี้ถ้าเรายังมีเวลา learn ไม่พอแล้วเราจะลองผิดลองถูก มันคุ้มกับทุกอย่างที่เราเสียไปหรือเปล่า เวลานะคะสำคัญมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้แอมจะลองมาบอกว่า Marketing อะค่ะสำหรับแอมอะแอมเปลี่ยนตลอดละกัน เพราะว่า framework ที่เราใช้อะค่ะ มันจะปรับเปลี่ยนบริบทตามกันไป เฉพาะธุรกิจและเป้าหมายความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น speed ต่างๆ ใด ๆ ด้วยนะคะ เราก็จะดูทั้งหมด แต่ที่สำคัญนะคะ วันนี้ในการวาง Marketing Plan นะคะ Data สำคัญมากๆ 4 เสาหลักนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาบอกว่าคืออะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยค่ะ ในเรื่องของ Insight วันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้ Insight ของลูกค้า Insight ของลูกค้าไม่ใช่แค่ว่า เพศไหนอายุเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องรู้ไปถึงพฤติกรรม ความสนใจ ความชอบ นิสัย กิจกรรมเวลาว่างของเขาเลยด้วยซ้ำอันเนี้ยแอมจะมองหลากหลายมิติและมองเชิงลึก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 ให้สุดเท่าที่จะลึกได้แล้วเราก็มาทำเป็นข้อมูล Marketing Plan ในเสาที่1นะคะ ส่วนเสาที่2อะค่ะแอมจะมองในเรื่อง positioning ทุกอย่างอะค่ะต้องเข้าไปแทรกอยู่ในใจของลูกค้า ต่อให้วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนใจอะลองไปทดลองแบรนด์อื่นบ้าง ยังไงเขาก็ต้องกลับมาแล้วให้เราอยู่ใน number one หรือแม้แต่กระทั่ง top 3 ของเขา เราจะต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ แอมรู้สึกว่าอันนี้ค่ะมันเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างลึกแล้วก็หลายหลายมิติมากกว่าเราจะไม่วางแผนในมิติเดียวนะคะ ข้อมูลรายละเอียดสำคัญมากๆ การรู้ insight การรู้ positioning เรา positioning ลูกค้านะคะ เสาที่ 3 ค่ะ execution การสื่อสารต่อเนื่องค่ะ ไม่เราอะเวลาเราทำ marketing plan นะคะ เราไม่ได้ทำแค่แคมเปญเดียวแล้วโอ้โหเราจะร่ำรวยเราจะบูม มันต้องมีการทดลองก่อนใช่ไหมคะ เพื่อเก็บ Data ยังไงเราเอามาใช้ Data ก็สำคัญ แต่ระยะเวลาการมองระยะเวลาการจัดการของเรา อันนี้ก็สำคัญสมมติว่าเราทำแคมเปญที่ 1 ไปแล้วอะค่ะในส่วนของ marketing plan อะมันไม่ใช่มันไม่ได้ เราก็ต้องรีบปรับเปลี่ยนเราดูกันเป็น week นะคะ เรื่อง marketing plan ระยะเวลาก็สำคัญ ตอนนี้ทุกอย่างมันปรับไปเร็วมากๆ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะวางที 6 เดือน 12 เดือน แล้วก็ทำไปแบบนั้นทุกอย่างมันต้องมีแบบแผน เราจะต้องทำงานร่วมกัน สมมุติว่าวันนี้แอมวาง marketing plan ให้ลูกค้าปล่อยเบอร์ลูกค้าไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่ใช่ เราต้องมีการอัปเดตกัน เราต้องมีการคุยกันว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงทำไปแล้วยังไงอ่ะโอเค เราเจอปัญหาในการวางแผนแบบนี้ เราเจอปัญหาหน้างานแบบนี้ เราจะปรับยังไง เราต้องจูนและ connect กันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า เงินที่เสียมาแล้วอะมันจะไม่ได้เสียเลย หรือมันจะได้ไม่สูญเปล่านะคะ เราต้องมีการ connect กันตลอดเวลานะ ข้อ 4 ค่ะ Metric เรื่องนี้สำคัญมากทำไปแล้วต้องวัดผลได้อย่างที่แอมพูดมาเลย แผนที่มันไม่มีตัวเลขอะมันค่อนข้างลอยๆนะสำหรับแอมแอมรู้สึกว่าทำอะไรไปแล้วมันต้องวัดผลได้อะเหมือนเรากินอาหารคลีนมา7วันแล้วเราก็ต้องวัดผลได้จากมวลกล้ามเนื้อของเราทุกอย่างใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะแผนการตลาดก็เหมือนกันค่ะเราก็ต้องวางแผนได้ ทุกอย่างมันจะอยู่ใน process ตั้งแต่ต้นน้ำอยู่แล้วว่าเราวางแผนนี้ไปเพื่ออะไร เราจะจับ object อะค่ะมาในกลุ่มก้อนหนึ่งเพื่อทำแผนนี้ไม่ได้มี object ที่มันยาวและสเปะสปะมากเกินไป เราก็ต้องมาระบุให้ชัดเพื่อที่จะวัด metric ให้ได้นะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยค่ะ AI ไม่สามารถช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปไหน คุณจะไปยังไง แล้วคนที่ไปกับคุณเป็นใครบ้าง มีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนวันนี้ AI คือแหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งเนื้อหาชั้นดี แต่ถ้าวันนี้เราใช้งานเขาไม่ถูกอะเหมือนเรามีด็อกเตอร์ใช่ไหม AI คือด็อกเตอร์เรามีด็อกเตอร์อยู่ในมือแต่เราคุยกับด็อกเตอร์ไม่เข้าใจเราคุยกับด็อกเตอร์ไม่รู้เรื่องอะเราจะบอกว่า AI ไม่ตอบโจทย์เราไม่ได้นะคะ วันนี้ experience ของเราสำคัญมากๆค่ะ learn เรียนรู้ แต่ถ้ารู้สึกว่าโอ๊ยมันเสียเวลาเกินไปที่ฉันจะต้องมา learn แล้วเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการตอนนี้ Consult Agency ยังไงก็ยังสำคัญอยู่ค่ะ เพราะว่ากลุ่มพวกนี้ค่ะเขามีประสบการณ์เขามี experience เขาผิดเขาถูก เขามีผลลัพธ์มาเยอะแยะมากมาย ถ้าเราลองวัดระยะเวลาแล้วแล้วจ้างน่าจะคุ้มกว่าจ้างเถอะค่ะ สรุปเลยนะคะวันนี้ค่ะเราต้อง growth นะคะเพื่อจะไปต่อเราต้อง growth เพื่อจะ scale นะคะ Marketing Plan ที่ดีก็ต้องมี 4 เสา มี Insight Positioning นะคะ Execution แล้วก็ Metric นะคะ 4 เสานี้จะเป็นโครงสร้างเบื้องต้นนะแอมบอกไว้ก่อนว่ามันเบื้องต้นยังไงก็ต้องทำแล้วก็ค่อยไปขยายว่าสิ่งที่เราจะไป สิ่งที่เราจะเป็นคืออะไร เพราะ framework มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ 4 เสานี้นะคะ มันจะหยุดอยู่เรื่อยๆ ที่สำคัญเราจะต้องได้ใจลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์ระยะยาวของธุรกิจเราค่ะ และนี่ก็คือข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างการทำ Marketing Plan ได้ผลกับไม่ได้ผลดีหรือไม่ดียังไง ลองเอาไปปรับใช้ในธุรกิจดูนะคะ หรือถ้ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์หรือถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาตอบให้ค่ะ